พี่อะไรนะพี่โอม
อ๋อ
อือหือ
อืม พี่โอม
โอ้โห
อยู่หน้า
โอ้โห ง่วงยัง ดูหน้าเข็ม แอะแอะแอะ
ง่วงยังคะ
เออ ยายกล่อมไหมเออหอ๊ม
จุ บจุ๊บยายเอาเพิ่มไปเลย
เอาเอาซะ
เอาไหนเข้าที่ให้ยายดูสิ
เอายาย ฮะ
ไหนที่เข็มอยู่ตรงไหน
อ่ะ โอ้โห แล้วแม่นอนไหน แล้วแม่นอนไหนลูกแม่ เอาพ่อนอนนี่แล้วแม่นอนไหน แม่ล่ะแม่แม่นอนไหนแล้วพี่จันนะพี่จันน่ะ
นอนข้างๆอันไหนหยิบพี่จันให้ยายดูสิ
พี่จันนะลูก
พี่จัน ไอ้ตัวใหญ่ออกมาไปซักอยู่ไหม
เออใช่แม่บอกให้เอาไปอาบน้ำอืม
ค่ะ อ่าอันนี้ค่ะพี่จันพี่จันสีสีฟ้าพี่จันตัวเล็ก
อ๋อ อ๋อ
พอดีเขาปิ้งย่างไงแม่พี่โอมเขาเอาของมาพวกเบคอนพวก
อ๋อ อืม อืม
ไก่ ไส้กรอกไส้กรอกเขาขนมา
เออตาค่อยชั่ว
ตั้งตั้งเตากลางแจ้งตั้งเสร็จฟ้าร้องคลื่นคลื่น อาบยกย้ายเข้าไปตรงด้านข้างนี่นี่เขาก็นั่งทานกันอยู่บอกว่าเด็กไม่ไหวแล้วแหละต้องเอาขึ้นแล้วถึงเวลาเขาแต่เขาก็ไม่เกเรนะคะ
อ่า อืม เออ เราต้องพักตาด้วยเนี่ย อืม